มันต้องเปิด stream ไหมอ่ะ
เปิดเปิดแกเปิด
เขาลืม โอเคโอเคอ่า
มันมีเสียงเราแทรกก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งความจริงอะ
ใช่
ถ้ามันไม่ใช่เสียงนี้เป็นปัญหา เฮ้ยตอนนี้เข้าหน้า intro แล้ว ค่าย ดี ซี อะ
คือว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรไม่รู้ข้างหลังเรา
เพลงดังมากเขารู้
ใช่ กูไม่ได้ยินอะไรเลย
ดู cutscene แป๊บนึงดู cutscene นะ
โคตรเท่อะ
เสียงโคตรดัง
ไม่ได้ยินอะไรเลยแย่ละ
เฮ้ยไปแล้วจบแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
อย่างแรกปรับเสียงเกมตรงไหน
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแค่หน้าตอนเปิดมันเป็นแค่ตอนเปิด
อ๋อโอเคโอเค
ป่ะเรามาตั้งปุ่มเลยดีกว่า
แกเข้าไปในเกมก่อนเลยว่ะ
อ๋อเออมันต้องเข้าไปในเกมก่อนนี่นะ เขาต้องนั่งดูนี่หว่า
ยาวแค่ไหนกันเชียว
ยาวมาก
เฮ้ยโจ๊กเกอร์
แกรู้จักตัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่
เขารู้จักเขาก็รู้จักเยอะแต่รู้จักไม่หมดเลยเฮ้ย
ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
เรียกว่าไอ้ล่มแมนแล้วกัน
น่าจะอ๋ออ๋อแพนกวินมันชื่อชื่อแพนกวิน
โอ้เอ้ยจำได้ละ มันมีปลาไหลแมนกับ กับตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะแต่เขาตีนโหดมากอ๋ออ๋อ
เอ้า แล้วมันทิ้งไอ้นั่นไปงานเลยเหรอ
โดนทิ้งแล้วลูกน้อง
เพิ่งเพิ่งเคยดู cutscene ครั้งแรกนั้นแหละ
ใช่เพราะปกติตอนเรา test เกมเรา skip รัวๆเลย เฮ้ย
เฮ้ย เอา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 
ก็สีสุดยอดเลย
ไอ้แบ็คแมนเอาไม่ใช่นะว่ะตัวอะไรเนี่ย
แคทเกิร์ลไม่ใช่เหรอแคทวูแมน
มันเป็นตัวร้ายเหรอ
ใช่ใช่จำไม่ผิดนะ อันนี้เดอะลีดเดอร์ เดี๋ยวลืม
เอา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 
เอ้ยอันนี้นายอำเภออะไรนะลืมชื่อแล้ว
ตั้งชื่อว่าไอ้หนวดแล้วกันเฮ้ย
<laughs> ไอ้หนวดอะเอ้ย
แบ็คแมนมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้าโรบินฮูด
เอามาละ
โอเค
เฮ้ยแล้วเขา cutscene อีกอันหนึ่ง
What the fuck cutscene มันยาวจริง
เปิดเกมว่างี้แหละ
ไอ้นั่นมันเป็นทรายเปล่าวะ
เออเหมือนจะเป็นโคลนนะ
อ๋อ เออมันไม่ใช่มนุษย์ทรายเหมือนในอันเนี้ย
เออมันไม่เหมือนมาเวลอะ
ในสไปเดอร์แมน
ไม่ไม่เหมือนอันนี้อันนี้มนุษย์โคลน
เขาเคยดูแต่สไปเดอร์แมนอะ
ที่เป็นมนุษย์ทรายอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มนุษย์โคลนอะ
มันกำลังประชุมแผนลับ
เฮ้ยปืนแช่แข็ง
มันไม่ใช่ปืนใหญ่อะ
เอออะไรอะต้นเมล็ดพันธุ์
ต้นกล้วย ปืนไรเฟิล แล้วก็ เฮ้ยมนุษย์โคนรู้
เออกุญแจ
ลูกอม
อ่ะกุญแจไม่ใช่เออ
นักแสดงบราซิล
ไม่รู้
อะไร
คาโรเขากลายเป็นนักฆ่าเคเฟส สิ่งมีชีวิตที่มี
อะไร
ค่อย
โปรโตพลา
ไม่รู้
ค่อยไปแปลในคลิปแล้วกันเนาะ
สซึมแปลงเปลี่ยนรูปร่าง ตอนนี้เขามีความแข็งแกร่งอย่างมาก และเปลี่ยนรูปร่างดินเหนียวของเขาได้อย่างอิสระ
อ่า
ขอบคุณมากสำหรับการอธิบายแบทคอมพิวเตอร์
อันนี้ มันบอกให้กดปุ่ม
อะไรก็ได้
อะไรสักอย่างเพื่อ เพื่อเพื่อเริ่มเราจะกดปุ่มอะไร
ได้ ไม่รู้กดกด A ไปแล้ว กด D ไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงระเบิด
เฮ้ย
มันกำลังจะไปปล้น ทำไมมันมาแค่สองคนอ่ะ
ไม่รู้
เป็นยังไงเรามาละ
เฮ้ยเรามาแล้ว
เอ้าโรบินกูไปละ
อ่า
อ่าโอเคเหลือแบ็คแมนคนเดียว
โอเค จบจบเรื่องละเออเอ้ยยังอยู่
เฮ้ยนี่ไงมาละ นี่นี่เข้ามาต่อนะ ในโค้ดที่
เฮ้ย กฎข้อแรกของของการเป็น LEGO Batman ใช้กำลังเข้าสู้ไม่ใช้สันติ
ไม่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 
อ๋อ ใช่ลืมแกตั้งปุ่มเลยเดี๋ยวเขามาปะหนึ่ง
อ่า โอเคไหม
เอ้ยกฎข้อต่อไปของแบทแมน พวกลูกน้องเราจะไม่เก็บไว้เราจะเปลี่ยนเป็น LEGO เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่ห้องขัง
ได้เลย เราจะไม่ฆ่า
ไม่เราจะเก็บเป็น
อ่ะ
LEGO ต่างหาก มันเปลืองมันเปลืองพื้นที่
มัน มันตายไปละ
ใช่
ประตูเปิดประตู
เอ่อเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วทำไมล่ะ
นี่ไง เรามันตึงไง
เราทำลายทุกอย่าง อ๋อหนูไปละ
แกฆ่าหนูเหรออันนี้อะไร
ใช่สับคันโยก เฮ้ย
อันนี้อะไร
ประกอบประกอบเฮ้ย
ประกอบเหรอ
ใช่ประกอบ
ช่วยประกอบไม่ได้ด้วย
ไม่ทันแล้วโดนแย่งแล้ว เฮ้ยโดนแย่งขึ้นไม่ได้เดี๋ยวโดนแย่ง
อ่า นี่อะไร
คันโยกสับแล้วได้เลยอ่ะ เฮ้ยประตูเปิด
อะไรอ่ะเครื่อง เครื่องอะไรก็ไม่รู้แบ็คแมน
เขาว่าทางที่เราขึ้นมาเออเอ้ยว่าแล้ว เหมือนมันจะมีของเสริมเออศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดบันไดเออ
เออ แย่ละเราจะมานั่งติดแงกอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ใช่
อ่ะ
เออเอ้ยโอ อาจจะเห็นว่าบันไดแค่นี้ทำไมขึ้นไม่ได้ อันนี้ไม่ตลก พี ซี มันขึ้นยากจริง
ระบายระบาย
ๆฮะใครระบายอะไรเอ้ย
อะไร
ได้มาแล้วหนึ่งอัน แปลว่าเราต้องเก็บสิบอันเนี่ย
อะไรข้างบนนั่นอ่ะ
ข้อมูลนั้นเราก็ต้องเก็บไป เอ้ย
เอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะอ๋อ
เฮ้ย ได้ละอ่ากระจอกไปไปเถอะ
ขึ้นได้ไงวะนะ
ไม่รู้ดวงไป
โอเค แล้วไอ้ข้างบนนี่ขึ้นไง
น่าจะต้อง อ๋อนี่ไง
โอเค
แต่ก่อนอื่น
เฮ้ยเห็นใครในกระจกไหม
ใช่ เราต้อง บุกเข้าไปหา
จริงๆแล้วเขาเป็นสไปเดอร์แมนนะ
เขาเชื่อ
เฮ้ย เราปาไป
เฮ้ย
ยิงใหญ่
เฮ้ย เขาก็ทำได้ เพราะเขาคือแบทแมน เล็งยากจัง เขาคือแบทแมน
เฮ้ยโหดจังวะ
ใช่ เขาคือแบทแมน พังทุกอย่างเลย เอ้ย เฮ้ย
แล้วฝั่งฝั่งนู้นไปเก็บไง
นี่ไง เก็บกู้ได้บูมแมลง เอ้ย ไม่ใช่บูมแมลงดิ แบตตะแลง
อึบ อึบอ่าเอ้า
สู้ๆเขาขอทำลายอ่ะ อยากเก็บเงินไปไว้ซื้อของ
ฝั่งนู้นมีอีกไหม
มีเหมือนจะมีเหรียญสีฟ้านะ
ทาง
เก็บแล้วรวยเลยหนึ่งพันบาท เออ
โอ้ยนี่
เฮ้ย
ฉันรวยกว่าโรบินขโมยตังค์แบ็คแมน
แย่ละแบทแมนจน
มันใช้ไงนะ
ปีนกระโดดเหยียบเลย
กระโดดอ่า
เฮ้ย เปลี่ยนชุด เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โรบินและแบทแมนจะมีชุดพิเศษของเขา
อ๋อ แย่แล้วมาเลยเข้ามาให้หมด
เฮ้ย สู้ๆโรบิน ให้ยืนให้กำลังใจอยู่
อืม ใครบอกให้ยิงกระโดดหลบกระสุนหน่อย
แล้วทำไม อึ้งลงไปเลย
อืมอืมอืมลงมาทำไม
แปลงร่าง เปลี่ยนชุดสูท
อืมอืมอืม
เฮ้ย ดูนี่ พลังพิเศษของชุดระเบิด
ทำอะไรได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ระเบิดใช่ เฮ้ย
โคตรโหดอ่ะ
กล่องปริศนา นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้หาเรื่องกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ เฮ้ย เนี่ยมันเป็นเหล็กอะต้องใช้ระเบิด เงิน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เรารวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราเราเก็บเงินทำไมอะ อ๋อ ใช่เราจะรวยกว่าเดิมอะ
แล้ว มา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 ช่วงนี้แบ็คแมนจน แบ็คแมนเอ่อ
เออ แบทแมนเพิ่งเติมซื้อเกมนี้ไป ไม่
อันนี้อะไรอะ
อะรถเหรอ
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ
เฮ้ย เอาโรบินเอา
อ๋อ แล้วแล้วโรบินจะเข้าไปประกอบเอ้าอันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะไอ้นั่นอ่ะ
อ้าวอันนั้นคืออะไรไม่รู้ เออ
เปิดประตูได้ไหม
เราน่าจะเข้าประกอบไม่ได้เราเราไปดีกว่าไหม
โอเค
ไปงั้นเราไปกันเลย
โรบินอยากขึ้นด้วย
อ่ะเราวิ่งขึ้นไปก็ได้ กดแท็กอะแท็กแท็กปุ่มแท็ก
อ๋อ
เฮ้ยดูดิโรบินหัวใจกลายเป็นสีเทาเลย หัวใจลด เฮ้ย โรบินเก็บตังค์เลยโรบิน เฮ้ยนี่
รถโหดจริง แล้วโรบินขึ้นไงทีเนี้ยต้องอ้อมด้วย
ไม่รู้ แบ็คแมนเปิดแล้ว
เฮ้ย
แบ็คแมนเปิด
แบ็คแมนเปิด เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนู
ไม่นะหนู
ไหน
เหลือตัวนึง
ไงดูเก็บ
เหลือตัวนึง
ไหน
เรียบร้อยหมดละ <laughs> โรบินเก็บหมด
แล้วนี่ขึ้นไง
น่าจะต้องใช้ตัวที่มีพลังดึงมาน่าจะน่าจะเป็นของตัวร้ายมั้ง ตัวหลักไม่น่ามีนะแบทแมนไม่น่ามีกำลังนะมีแต่มีเงินเฮ้ย
เฮ้ย
โรบิน combo ประสานดีกว่า
ได้
โหดมาก
อ้าว
ถ้ามันโดนศัตรู
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมันมาอีกใครบอกให้ลุมแบ็คแมนอืมใครบอกให้ลุม
กฎข้อที่สองเกม LEGO ต่อยรัวๆชนะเอ้ยไม่เราห้ามต่อยรัวๆเดี๋ยวเกม
พังทุกอย่าง
crash
แคสเลยเหรอ
ใช่จำไม่ได้อะที่เรา test อะ
มา
เอ้ยโรบินลองเข้าโรบินเห็นตรงพวงมาลัยไหมมันขับได้นะโรบิน
ไม่ เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ อ๋อ ไม่เห็นโดนระเบิดเลยอีโม
อ่ะ แล้วเงินอ่ะ
ช่างมันเถอะเรารวยไม่เออว่ะเราสองแสนช่างมันเถอะค่อยหาใหม่ เฮ้ย หลอดเงินจะเต็มแล้วจะเต็มบัญชีแล้ว
เฮ้ยนายจับตัวผู้คนไปใช่ไหมตามมานี่เลย
ใช่เอาไปเรียกไถ่เงินดีกว่า เบื่อแล้วจัดการดีกว่า
มัน มันช้าจังวะ
ใช่
ลงไฟเลยอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ช้าจัดการเขาดีกว่า
หลุดได้ไง อืมอืม
มันหลุดได้มันหลุดได้ถ้าเกิดเราจับไว้นานไป แต่เนี้ยไม่ปล่อย มีแต่ลูกน้องของเดอะลิเดอะลิเดอร์หมดเลย เฮ้ยปล่อย
มันคือตัวอะไรนะไอ้หมวกใช่ไหม
ใช่หมวก หมวกตอนนี้เราเห็น cutscene เฮ้ยโรบินไปไหน
โรบินหลงทาง
โดนโรบินเหลี่ยม อะไรเอ้าลงไปไม่ได้โอ้ฟังงั้นไปข้างบนก็ได้
ตรงนี้พังได้ไหมเอาต้องดึงใช่ไหม
ใช่ต้องดึง ตอนเด็กเขาตอนที่เขามาเล่นครั้งแรกเขานึกว่าโทรศัพท์
<laughs> เมื่อกี้ก็คิดเหมือนกัน
แบทแมนเฮ้ย เหมือนนี่จะเป็นชุดของโรบิน
ไหน เฮ้ยประกอบได้ด้วย
ใช่ ระเบิดทุกอย่างเลยอยากได้เงิน
มันต้องกดประกอบค้างหรือว่ากดรัว
กดค้างกดค้างกดค้างดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกม
ๆอ่ะ
crash เดี๋ยวเกม crash
โอเคเข้าใจละ
เฮ้ยดูนี่โรบินกฎของการแบทแมนกดกดใช้บัตตะแลงเท่ากับไม่มีใครตีได้
โอ้ยเลือดไม่ลด
ใช่กฎของการเป็นแบทแมนและโรบิน เฮ้ย
นี่ฉันได้ชุดมาชุดทำอะไรได้นะลืม
เอ่อตอนที่เรา test มันมันจะขับรถได้ป่ะ แต่ก่อนอื่นตอนที่เรา test ในนี้มีตัวเอ้ยเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วเราเก็บเราขโมยเงินเอ้ยไม่เราเก็บเงินครบ
นี่ไงเสาไฟรัฐบาล ใครบอกให้
ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า
แบบแบบแบบถอนเสาก่อนใครบอกให้ตั้งตรงนี้ฮะ
ใช่ใช่เราต้องทำลายทิ้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยให้รัฐบาลมาประกอบใหม่
อ่าเพื่อประหยัดงบ
ใช่
เอ้ย เดี๋ยว
ประหยัดงบไหมรัฐบาลเขากำลังจะหาคนทำลายอ่ะ
เฮ้ยรถออกมาแล้ว
เฮ้ย ตายซะ อ้าวไม่บั๊กแล้วเหรอ อ้าวทำไมตอนเรา test มัน bug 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 ไหม อ่ะ
อ่ะ
ได้ปะ
ใช่สื่อลับ
สูตรลับไหนๆมันก็บั๊กละไม่อยากให้เสียเวลาตัดคลิปไปเลย ขึ้นได้ยัง
ไม่ได้ แย่ละ
แย่ละ ทำไมไม่เห็นตอนที่เราทำตอนนั้นเลย อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้แกล้งเกมมันสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ก็ถ้าเกิดมันจะมีบั๊กก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอน test ก็แก้บั๊กแบบเมื่อกี้แหละแต่ว่า ทำไมมันติดบั๊กก็ไม่รู้อะแต่ก็เดี๋ยวบั๊กก็แก้ได้แล้วล่ะเพราะไม่งั้นคงไม่มีคลิปนี้หรอก ไปดูกันต่อดีกว่า อ้อ แม่ลงน้ำไปเลย
<laughs> โอเคไปไป
เออ
ไปยาวต่อไป
ได้
มันจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไกลแล้วโรบิน
ไปแล้วแม็กแมน
นิดนึง
ลุยเลย
เออ
แล้วทำไมรถมันต้องติดตรงนี้ด้วยมันเป็นบางที่โง่มากเลยนะ
ก็เอาแล้วมา <coughs> เกมสองพันแปดนะ <coughs> เฮ้ยบีม
หึ
อย่าอย่ากดปุ่มเยอะนะเดี๋ยวเกม crash ไม่อยากเล่นใหม่
ไปมาเอ้ยได้แล
เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยโร้บินปล่อยก่อนโรบินปล่อยก่อนขอแบทแมนขึ้นก่อน
วเอาแล้วไปไง ปล่อยไง
กดแท็กแท็กแท็ก โรบินปล่อยก่อน
ออนแท็ก
<laughs> แบทแมน แต่ในสุดความพยายามเราก็สำเร็จ อ่ะ
เอ๊ะ
ไปเลย
มันบังทุกรอบเลยมันเป็นอะไรไม่รู้
ใช่เพราะนั้นช่างมันเถอะ ที่รู้คือรถอะ เฮ้ย
อ่าไปมันต้องทำไงชนเหรอ่ะ
ชนชนเลยเอ้าทำไมตอนนั้นมันชนอยู่แล้วอะ คนชนแน่เลย
ไม่รู้
ไปเถอะโรบินขับรถไหมโรบินขับรถ
ได้
อืมอืมชนหมด
ไอ้ ไอ้ไอ้เอา
แล้วเราไปต่อไงนะต้องขับชนออกไป เอ้า
ขึ้นไงนะ
เราไปต่อเถอะ
ยังไง
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโรบินช่วยด้วย ไม่ต้องช่วยแล้วโรบิน <laughs> หมดละ
เอา โรบินกำลังจะขับรถเล่น
อ่า โรบินเราต้องไปจัดการเคเฟน้นะ
โอ้ โอ โอ้โอ้
เออ โรบิน โรบินอย่ามาลากแบทแมนไปด้วยโรบินอย่า
โรบินแค่มาขับสำรวจเล็กน้อย
โอเคแบทแมนไปละ
อืมอืมโรบินโคตรซิ่ง
อืม
อืมอืมโรบินซิ่ง
โรบิน ตอนเรา test เรา test แค่ด่านหนึ่งแต่ว่า ตามในคอมเมนต์ใน stream เขาบอกว่าด่านสองก็ bug นะ แย่ละ
เดี๋ยวเราก็หาวิธีแก้ได้เองอ่ะเราฉลาด
ใช่เพราะเราคือคู่หูอัจฉริยะไป
ใช่ไปเลย
เฮ้ย cutscene ไม่ไม่เราจะไม่
เออ
skip เดี๋ยวคนดูไม่รู้เรื่อง
เอ้า
เฮ้ยเคเฟสหน้าโคน
มาเลยไอ้เคฟิสอืม
เฮ้ยเขาเผลอกดต่อยเยอะเออเฮ้ย จุกจุกจุกเออ เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
ไม่เราจะตามมันยังไง
เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะโรบินขอเก็บแป๊บเราเคยเล่นตอน test แล้วเอาไปสักรอบไม่เป็นไรหรอก ไปไปเลย
ทางนี้มีทางนี้อยู่เข้าทางนี้
ไปไม่ได้โรบิน ไปไม่ได้โรบิน map สองพันแปดมันล็อกไว้มันรู้ เฮ้ยโรบิน กฎของการแบทแมน
เราต้องทำไง
อมตะ ลองเก็บมันก่อนปะ โรบินเราต้อง combo ประสานกันแล้วล่ะ
ได้ ไปเลย
วิ่ง
นี่เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปเลยโรบิน combo ประสาน
เอ้า โอเคแบตเตอแรงกลับมาอืมเป็นไงเจ็บนะเจ็บนะ
นี่ เฮ้ยมันหนีไปแล้ว ก่อนอื่นโรบินอย่าเพิ่ง เอาก่อนเอาของกัน
เฮ้ยนายเป็นใครยิงปืนทำไมยิงปืนทำไม
นี่ไง
ยิงปืนทำไม
เลโก้บล็อกพลัง โรบินไหนๆเราก็จบ chapter หนึ่งแล้วมีอะไรให้ดูโรบินอย่าเพิ่งโรบินอ่ะ
อ่ะ
โอเคเราชนะละ
แล้วโรบิน
ไปเราดู cutscene ดีกว่าตอนเรา test เราไม่ได้ดู
ไม่ไม่แล้วเราปล่อยมันออกมาทำไม
ไม่รู้เราจะจับไง
โอ้ใช่
เฮ้ย ทูเฟส
เฮ้ยห้าม
เฮ้ยเอ้าทำไมเราไม่เห็นมันอยู่ในถังขยะ
แบ็กแมนมาช่วยแล้ว จับมันไว้แบ็กแมน
เฮ้ยเดิมขาสั้นไปไม่ถึงไม่น่าเป็นเลโก้เลย
นี่ล็อกไว้แล้ว
เออเออเออ
เอ้า
เฮ้ยกล่องอะไรอะเออ เฮ้ยดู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 เล่นเล่นเกม
โกรธโกรธ
เอฟ พี เอส มาเยอะดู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 
ไหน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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่
ขึ้นติดตามเหรอ
อืมโคตรแม่นเกม เอฟ พี เอสเล่นมาเยอะ
เฮ้ย แม่นจังวะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไร
เอโก้ เฮ้ย ผลสรุปตอนจบเกม
เราต้อง
ผ่านเลเวลปลดล็อกโหมด free to play
เราเราต้องไปตามจับไอ้ไอ้นั่นที่หนีไปได้แล้วล่ะ
ใช่
เอ้า
เฮ้ย Fast Grenade เฮ้ยระเบิดเร็วขึ้นของแบทแมนนั่นเลย
ที่ใครอะ
เฮ้ยปลดล็อกชุด ชุดระเบิด กับชุดเทคโนโลยี
มันมีมันมีแค่นี้เหรอชุดอะ
เรามีแปดชุด เรามีแปดชุด เฮ้ย ซูเปอร์ฮีโร่เต็มหลอด
เฮ้ยลงแม่งรวยว่ะ
ใช่ เรารวยละ เฮ้ย อันนี้คือ เล็กจำนวนอันนั้นที่เรา อันนั้นคือมันคืออะไรนะ หลอดสีทอง
ไม่รู้
ส่วนนี้คือเงินรวมนี่ไง เรา ได้สี่หมื่น
เราได้เราได้ตังค์ซื้อเขาใหม่ละ
แต่ตอนที่เรา แต่ตอนที่เรา test เรา เรามีหมื่นเก้าไม่ใช่เหรอทำไมเราได้น้อยลง เฮ้ย อันนี้คืออันที่เราเก็บได้สิบชิ้น เราได้สามรอบนี้
โอเคเลย
เฮ้ย เล่นต่อกลับไปข้ามข่าว ไป ไปข้ามข่าวอะ save save เกม save เกม
ใช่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 นี่ไง
ใช่ save รอบนี้ save save
save
นี่ save เกม
เย้
save แล้ว ตอนนี้ save ที่เกมหนึ่ง ป่ะ เอ้า เราเมื่อกี้เรากด กดอะไรนะ กลับข้ามข่าวป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง เราผ่านแล้ว
เอ๊ะ ไม่ไม่แล้วทำไมเราไม่รีบไปตามต่อ
นี่ไง อ๋อ ไม่ พอแบทแมนต้องการปลดล็อก perk ก่อน
โอเคไปเลย
ไปเถอะเราจะได้ จะได้เจออัลเฟรดด้วย
ไหนเอาเฟด เฟดนี่คือ
เฮ้ยอัลเฟรด กระโดดกอด เอ้า
แตะมือหน่อยอ่ะ
อัลเฟรด
แบ็กแมนเอ้ย
เอ้ยอัลเฟรด กระโดดกอดเลย
โอเค อันนั้นคือการไฮไฟเหรอ
ใช่ high five ปาไปเถอะโรบิน เราขึ้นไปหา
ฮะ
อ้าว โรบิน นี่
<laughs> โรบินตกเล็กน้อย
บาลวินไปเถอะ <coughs> เอ้ย นี่ไงโรบิน ถ้าเกิดเราได้ชุดมาเราจะเอามาเล่นในห้องนี้ได้
เฮ้ย
ไม่ว่าตอนเด็กเขาคิดว่ามันเป็นเครื่องซักผ้า
เฮ้ย เฮ้ย กูลองไง อ๋อ
อ้าว ไอ้โรบินกลับเข้าไปก่อน
อ๋อ
เราจะเอา perk เอ้า โรบิน
ไป
<laughs> แกกดปล่อยจอยเขา
<laughs>
ไอ้ อืม เอาเฟด
มันกดไง
ไม่รู้อะแต่แกกดปล่อยจอยเขา
What the fuck
ว่าเราซื้อ perk อ้าว เมื่อกี้แกกดปั่นเครื่องซักผ้า นี่ไงสูตรอัปเกรด
ใช่ละ
กดอะไร
เฮ้ย
นี่ไง ระเบิดเร็วขึ้น อ้าวเดี๋ยว อันนี้คือ
หมื่น
อันนี้คือเราจานั้นอะเราจำตอนเราโหนสลิงได้ไหม
อ๋อแกปโป้ไงแกปโป้
เราโหนช้ามากเลย ใช่ ซื้อเลย นี่ไงเราโหนเร็วละ
แกปโป้อะ อ่านผิดละ
อ่ะอ่ะ อ่ะกดโดนอะไรอ่ะ อ๋อ save
เอ้ยฝั่งนั้นมีอะไรอ่ะ
นี่ คอมพิวเตอร์ อ่ะ เล่น chapter ให้ครบก่อน ไปแล้วเราน่าจะเล่นเป็นตัวร้ายได้นะ จบคลิป part หนึ่ง อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
เอาไป
ขอบคุณที่ดูจนจบ คลิปหน้าต้องดีกว่านี้ มั้งนะ